Hi ทุกคนวันนี้ เรามารีวิวของกันเพราะว่าเพิ่งไป เพิ่งกลับมาจากสิ ปารีสแล้วก็ได้ของมาเป็นพวกของเล่น ขนม แล้วก็เป็นมังงะต่างๆ ที่เราชอบ เดี๋ยวก็จะมีนี้ อันนี้มีโคเขาเรียกอะไรโคนันปะ ตะตา มีหลายแบบเลยแล้วก็ มีชินจังแต่ว่าก็จะมีบางอย่างที่จะเอาเป็นของฝากแล้วก็ ไหมพรมให้มาเป็นของขวัญวันเกิดและนี่ก็จะเป็นแบบว่าของที่กินแล้วแต่ว่าเก็บเป็นที่ระลึกเอาไว้ใส่ของ น่ารักอ่ะคือมันเป็นโมจิเว้ยแล้วแบบ โมจิไส้ถั่วแดง อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะอันนี้เป็นมัทฉะ ยูซู มะนาวมั้ง เพราะว่าส่วนมากถ้ามันมีรูปผลไม้อะไรอ่ะมันก็จะเป็นรสชาตินั้นเลย โอเค มา คือ ที่ซื้อมาเพราะเห็นตัวนี้คือแบบชินจังอ่ะชอบเล่นใช่ปะก็เลยแบบว่าโอเคฉันอยากได้ฉันอยากได้ฉันอยากเก็บไว้ แต่ว่านี่จะไปเปิดพร้อมนะ เพราะว่านะเราชอบชินจังเหมือนกันเราก็จะแบบว่าเออสไตล์เดียวกัน นี่ของฝากให้นะเขาเดี๋ยวเราไปเปิดด้วยกันกับนะ เก็บไว้ก่อน ไม่ทุกคนไม่เห็นโต๊ะเลยอะแต่คือแบบถ้าโชว์มากคือทุกคนจะเห็นไงว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเพิ่งกลับมาใช่ปะ โต๊ะเอ้ยไม่ใช่โต๊ะกระเป๋ายังไม่ได้เก็บ โต๊ะก็คือ ประมาณนี้ โอเคปะต่อกัน เอ้ย อุ้ย ก็อันนี้เก็บเนาะอันนี้ก็เก็บ เอ้ยจะมีอันนึงไม่ได้โชว์แต่ว่า ว่าจะเอาไปให้เพื่อน อันนี้ก็น่ารักคือแบบไม่ได้ถ่ายร้านเลยเว้ยคือร้านน่ารักมาก จริงพี่คือไปตาแบบโตแบบว่า เออแต่ว่าอย่างแรกคือเราต้องมีเงินไงถ้าเราจะซื้อต้องมีเงินแค่แบบ นี่อันนี้ตาดา ใครรู้จักตัวละครนี้ไหมดังนะแต่ว่า เฮาบ่ฮู้จักจ้า นี่แหละ โอเค เราจะมารีวิวว่าทั้งหมดที่ซื้อประมาณนี้อันนี้คือซื้อคนละร้านนะ แต่ว่าอันที่มีอันนี้แล้วก็อันเมื่อกี้ที่โชว์ไปใช่ปะ เขาให้ประมาณสามสิบยูโร แล้วคือในร้านที่ไปอ่ะ เห็นปะ ในร้านที่ไปอ่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรดี มันจะมีบัตรมาด้วย บัตรการ์ด ให้ไปแบบพวกอ่านหนังสืออะไรเงี้ยโอเคสรุปเราจะเปิดอันไหนก่อนดีวะ อันนี้เก็บ อันนี้ดีกว่า ทุกคนอาจจะยังไม่ได้เห็นแต่ว่ามันน่ารักมากเพราะเราแบบ เป็นคนที่เคยถักเคยถักไหมพรมเหรอก็ชอบถักนะแต่บางทีก็ขี้เกียจก็เลยขี้เกียจถัก <laughs> เออก็คือมีอันนี้ เขาเรียกอะไรบูเช่ เป็นของฝากเขาให้มาแล้วคือความน่ารักของมันคือเห็นปะมันจะมีความแบบว่าลูกของตกแต่ง ทั้งหลายทั้งแหล่ เปิดไฟมันจะดีกว่าปะ อืมแสบตา อย่าเลย ปิดดีกว่า ไปแล้วเมื่อกี้ โอเค ต่อ ก็ จะมีอันนี้สองอัน อันละ ห้าสิบกรัม น่ารักเนาะเออแต่น่ารักจริงอะ ดูดิ ดูดิ ดูดิฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงโอเค เราเก็บ เก็บก่อน แล้วก็ อันนี้โชว์ไปแล้ว เก็บการ์ดเรียบร้อย นี่ค่ะ สิ่งที่เราจะได้มา คือไปตั้งใจก็แบบอุ้ยที่นี่ หาที่นี่ยากมากเลย มันเป็นเกาะอะไรเงี้ย สรุปเมื่อกี้ไปเดิน เอ่อ ร้านขายของมาที่ขายพวกนี้ของพิเศษอะไรเงี้ยใช่พวกแบบว่าหนังสือ ฉันเจอจ้ะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยพี่เอานี้ก่อนแล้วกัน ฉีกหน้าน้องแกฉันฉีกหน้าน้อง เห็นไหมข้างใน ดาดาดา ฉันว่าต้องตอนแรกอะเราว่าน่าจะเป็นอัญญาเว้ยเพราะว่า เพราะว่าเหมือนตอนจับอะรู้สึกว่ามันมีกระโปรงกระโปรงไม่รู้คิดไปเองป่ะนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเขาไม่ใช่ว่ะคือไม่ใช่กระโปรงคือฉันจับฉันจับอันนี้ทุกคน กรรไกรไม่มีอุ้ยไม่เป็นไร ได้พ่อเขาเสยครับ ไว้ โมเดลนะ พ่อทำอะไรอะลูก อ๋อพ่อกำลังยิงปืนเพราะมันมีแค่สามตัวละครเอ๊ะมันมีสี่ตัวละครคือจริงๆป่ะตัวที่อยากได้ที่สุดก็คือน้องหมาอัญญาแล้วก็แม่ฉันได้พ่อ แต่ก็โอเคนะก็น่ารักน่ารักทุกคนแหละมาแกะกันเลยว่ามันจะเป็นยังไง ไม่เคยคิดจะได้ซื้ออะไรแบบเนี้ย ไว้ จูจู แล้วคือหยิบทุก คือเห็นอันแรกใช่ปะหยิบเลยไม่เลือกครับ ผมก็พยายามเลือกแล้วแต่ผมก็ตั้งใจหยิบอันแรกเหมือนเดิมมาแหละ ฮ่าฮ่านี่เห็นไหมเขาจะมีให้ใส่ จูจู แล้วคืออุ้ยเหี้ย <laughs> ขอโทษเอ่อ อืมประมาณนี้ ตาดา วางได้ไหมเท่ปะ อืม คอลเลกชัน Family นะคะ จบไป เมคทำที่ไหนก่อน เอ่อ ฟาบิเก้ ผมก็อ่านหนังสือออกด้วยสิเอ้ยอันนี้ทำที่ประเทศจีน จูจู น่ารักเนาะ ปะ ต่อ อันนี้เป็นโคนัน โคนันจะมีทั้งหมดเอ่อคิดว่าเก้าใช่ไหม แล้วก็มีตัวเอ๊ะไม่สิสิบสิ มีกี่ตัววะเนี่ยเออเก้าน่าจะเป็นตัวพิเศษด้วยหรือเปล่าอ่านไม่ออก เอ้ย ภาพมันมองไม่ชัด เราจะมาแกะกัน คือแบบบางทีก็อยากทะนุถนอมอะเพราะแบบอ่านไม่ออกก็เลยแบบ เออแต่ก็นะสู้ๆเขาครับตาตา มันเป็นขนมเหรอ ดูมันเป็นไข่เว้ย มันเขียนว่าอะไร choco egg ฉันก็เก่งซะด้วยสิ มา คือนี่แกะขนาดแกะแค่สองอันนะลุ้นมากชีวิตนี้ไม่มีอะไรลุ้นกว่านี้อีกละ เฮ้ยมันเหมือนไข่ที่เนี่ย เราก็จะมานั่งกินขนมด้วยนะครับ โห แล้วสภาพที่กัดไป อร่อยนะ ตอนเด็กเคยกินแล้วชอบมากเพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตใช่ปะ รู้สึกว่าเนี่ย มันแซ่บ เป็นรอยอะ ตอนแรกนึกว่ามันห่อมา แต่มันเป็นช็อกโกแลต อืมเออ มาดูกัน คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่ออย่างที่นะบอกเลย ใครวะ ใครวะ เฮ้ย เฮ้ย ผมได้เชนอิจิครับ มีทั้งหมด สิบหกตัวละคร อ่ะช่วยทุกคนดู เขาบอกว่าอันนี้มันหายากเลยไอตัวเครื่องหมายเนี่ย อันนี้สอนวิธีการประกอบด้วยเรามาประกอบตามกันเถอะ อ๋อเหรอ เพื่อให้ทุกคนเห็นชัดขึ้น จักจะเห็นชัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวหาอะไรมากั้นกัน บาย โอเค มาประกอบต่อกันเลยอ้าว ก็จะงงๆนะคลิปนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ โอเค เขาบอกให้เรา ทำไงวะเนี่ย ชิ้นส่วนอยู่ไหนก่อน มาม่า จะกินก็กินจะทำก็ทำจะเล่นก็เล่นอะไรวะ ชีวิต มาม่า หล่อไหมครับ หนูบอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว รูปหล่อจริงนะเนี่ย มันไม่หาไม่เจอเลยอะ เมื่อกี้มันอยู่ไหนวะทุกคน มีใครเห็นไหมเมื่อกี้ เห็นนะ มันจะอนาถานมากเลยนะถ้ามันหาเอ้ยนี่ไง อ๋อไม่ คือเขาประกอบไว้ส่วนหนึ่งอยู่แล้วเราก็เลย ตกใจจริงๆอ๋อ โอเคมันไม่มีอะไรหายทุกคนมันครบแล้ว เนี่ยแหละเท่านี้ ไปหลบ เราก็ได้ตัว ละคร สองตัว ที่น่ารักแล้วนะจ๊ะ นี่นี่นี่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อ้ายอย่าตก ต้อง ให้คุณพ่อยิงเคจิ ไอ้ ยังไงดีถึงจะเห็น พิว พิว โอเค สรุปวันนี้ทำอะไรเราก็มาเปิด ถุงสุ่มแล้วก็กินช็อกโกแลตให้ทุกคนดู แต่คือก็ เดี๋ยวนะขอดูตัวละครอีกรอบก่อน อืม จริงๆก็ชอบ จอมโจรคิดนะจอมโจรคิดก็น่ารัก โอเค ยอดละ เลิศแบบ ไปแล้วครับทุกคน วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้ ก็กินเวลาไปสิบเอ็ดนาทีแล้วนะ บอกว่าไปแล้วมีเรียน บ๊ายบาย ง่วงมากเลยไม่นอนสักรอบเลยอะ